สวัสดีครับ วิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน วันนี้ก็มีฟุตบอลยูโรรอบแบ่งกลุ่มที่น่าสนใจจึงคัดกันมาให้ สอง คู่เช่นเดิม หากชอบก็ตามกันมาแต่ถ้าเห็นต่างจะสวนก็ไม่ว่ากันครับ ไปกันที่คู่แรกเวลา สองทุ่มรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม ดี นัดแรก โปแลนด์พบเนเธอร์แลนด์ โดยคู่นี้เนเธอร์แลนด์ต่อ หนึ่ง ลูก ส่วนผลงานการเจอกัน ห้า เกมหลังสุดของคู่นี้เป็นเนเธอร์แลนด์ชนะได้ สี่ ครั้งเสมอ หนึ่ง ครั้งส่วนโปแลนด์ไม่ชนะเลย ส่วนผลงานทุกรายการ สิบ เกมหลังสุดของโปแลนด์ชนะ หก เสมอ สาม แพ้ หนึ่ง เข้าวิน ห้า เสมอ หนึ่ง เสีย สี่ และจบสกอร์สูง สาม ครั้ง ส่วนทางฝั่งฮอลแลนด์ สิบ เกมหลังสุดชนะ แปด เสมอ ศูนย์ แพ้ สอง เข้าวิน เจ็ด เสมอ ศูนย์ เสีย สาม และจบสกอร์สูง แปด ครั้ง เกมนี้โปแลนด์ยืนยันแล้วว่าจะไม่มีกองหน้าตัวเก่งอย่างโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ลงบัญชาการเกมรุกในแนวหน้า ซึ่งถือว่าเสียหายหนักพอสมควรเพราะนี่คืออาวุธหนักชิ้นเดียวที่พวกเขามี ซึ่งแตกต่างจากฮอลแลนด์แม้ว่าจะไม่มีกองกลางตัวเก่งอย่างแฟรงกี้เดยองที่เจ็บจนถอนตัวไปแล้ว แต่ดาวดังตัวเก่งก็อยู่ในทีมนี้ครบทุกคน และยิ่งบวกสถิติการเจอกันของคู่นี้ที่ฮอลแลนด์ข่มโปแลนด์สมิธแบบนี้ เพราะฉะนั้นคืนนี้ลุ้นฮอลแลนด์ไปด้วยกัน ฟันธงฮอลแลนด์แพ้เนเธอร์แลนด์ศูนย์ประตูต่อสอง ไปกันที่อีกคู่เวลาตีสองในรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม สี่ นัดแรก เซอร์เบียพบกับอังกฤษ โดยคู่นี้อังกฤษต่อ หนึ่งจุดสองห้า ส่วนสถิติการเจอกันของคู่นี้เคยเจอมาครั้งเดียวในปี สองพันสาม เป็นอังกฤษชนะเซอร์เบียได้ สอง ประตูต่อหนึ่ง ส่วนผลงานทุกรายการ สิบ เกมหลังสุดของเซอร์เบียชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง แพ้ ห้า เข้าวิน สาม เสมอ ศูนย์ เสีย เจ็ด และจบสกอร์สูง แปด ครั้ง ส่วน สิบ เกมหลังสุดของอังกฤษชนะ ห้า เสมอ สาม แพ้ สอง เข้าวิน สาม เสมอ ศูนย์ เสีย เจ็ด และจบสกอร์สูง สี่ ครั้ง แม้เกมก่อนอังกฤษจะสะดุดหัวทิ่มแพ้กับไอซ์แลนด์มา ศูนย์หนึ่ง แต่เกมนั้นพวกเขาก็เล่นด้วยความ play safe เพื่อรักษาความฟิตของนักเตะก่อนรอบสุดท้ายในวันนี้ ซึ่งเชื่อว่าเซาเกตกุนซือของอังกฤษน่าจะเรียกขวัญและกำลังใจของนักเตะกลับมาได้ในวันนี้ ส่วนเซอร์เบียแม้จะเตรียมตัวก่อนเข้าทัวร์นาเมนต์มาเป็นอย่างดี แต่นี่คือครั้งแรกของพวกเขาในรอบ ยี่สิบสี่ ปีของฟุตบอลยูโรนับตั้งแต่แยกตัวจากมอนเตเนโกร นั่นจึงทำให้พวกเขาค่อนข้างเสียเปรียบในเรื่องของประสบการณ์ รวมถึงผู้เล่นของเซอร์เบียชุดนี้บางตำแหน่งก็ยังไม่ค่อยลงตัวสักเท่าไหร่ อังกฤษอาจจะต่อสูงไปสักหน่อยแต่แอดมินเชื่อว่าพวกเขาน่าจะข้ามไปได้ ฟันธงเซอร์เบียแพ้อังกฤษ หนึ่ง ประตูต่อสาม สุดท้ายนี้ขอฝากโปรโมชั่นประจำเดือนมิถุนายน สมาชิกใหม่เพียงโชว์บิลแลกสเต็ป ห้า ขั้นต่ำ ห้าร้อย บาท รับเพิ่มทันที สามร้อย บาท และโปรเอาใจขากีฬาเพียงฝากติดต่อกันครบ ห้า วันรับโบนัสฟรีทันที หากสนใจเข้าร่วมกิจกรรมหรือสอบถามรายละเอียดคลิกที่ลิงก์คอมเมนต์แรกได้เลย สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ